ถ้าคุณมิ้นไม่ได้นั่งโซฟาตัวนี้เนี่ย พวกเราจะไปพักที่อื่น
นะ ห้อง sea view suite เต็มเหรอ ให้ย้ายห้องเลย ห้องนี้ฉันจะให้คุณมิ้น
ผมไม่ย้าย
นะสวยไหม สวยเนาะ
ว้ายกว่าจะถึง สักที นอนหลับไป10ตื่นแล้วอ่ะพี่พอด
ก็เส้นพระรามสองดีรถติดมากพี่เหยียบเบรกจนแบบขาเกร็งไปหมดแล้วเนี่ย
แต่ก็คุ้มนะ ได้อยู่รีสอร์ทสวยๆแบบเนี้ย
สวย
เดี๋ยวมาเล่นน้ำกัน
ไป พี่ลงก่อนเลยในน้ำเย็นไหม เย็นเจี๊ยบ
ว้าว สวยมากเลยอะที่เนี่ย พี่พอสเดี๋ยวเราไปเช็คอินเสร็จเนี่ย มาเล่นน้ำต่อเนาะ
ได้ดิ
น้ำเย็นมากเลย
น่า
<laughs>
คุณลูกค้าต้องการเช็คอินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้นี้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
รอสักครู่นะครับ
ใช่ค่ะคุณมิ้น คุณมิ้นคะ ฉันเป็นแฟนคลับคุณมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันขอลายเซ็นด้วยนะคะ ตุนตุน นี่คุณมิ้นเป็นดารานะ เป็นแขก VIP ของเรา ดูแลให้ดีล่ะ คุณมิ้นคะ เชิญนั่งเก้าอี้ด้านหลังเลยค่ะ
ไม่อะ เก้าอี้เนี่ยมันนั่งไม่สบาย ฉันอยากนั่งโซฟาตัวนี้มากกว่า
ได้ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ คุณสองคนคะ ช่วยย้ายที่นั่งไปนั่งด้านนู้นได้ไหมคะ คือคุณมินต้องการจะนั่งโซฟาตัวนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ พวกเรามานั่งตรงนี้ก่อนอ่ะทำไมต้องย้ายด้วย
ยังไงคะคุณ สรุปว่าจะให้ฉันนั่งตรงไหนเนี่ย
คุณสองคนคะ ฉันขอร้องนะคะ ช่วยย้ายไปทางนู้นได้ไหมคะ คือคุณมิ้นเป็นแขก VIP อะค่ะ เขาเป็นดาราดังเลยนะคะ
ดาราแล้วไงครับ ก็ไม่ใช่เทวดาซะหน่อย
<laughs> ไม่ใช่เทวดาก็เหมือนเทวดาเลยครับ คุณพนักงาน ถ้าคุณมิ้นไม่ได้นั่งโซฟาตัวนี้เนี่ย พวกเราจะไปพักที่อื่น
นี่คุณ
พี่พอสอย่าดีกว่าค่ะ นุชมาเที่ยวอ่ะ ไม่อยากมีเรื่องกับใคร นุชว่าเราย้ายไปนั่งเก้าอี้นั่นเถอะค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
ได้ไหม ไว้ที่พี่ก็ได้
เฮ้ยโซฟาตัวนี้เนี่ยนั่งสบายจังเลยอ่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะว่าถึงฉันไม่ใช่เทวดาเนี่ยแต่ว่าฉันก็มีสิทธิพิเศษเหนือกว่าใครบางคน
โอ้
Welcome drink ครับ
ขอบคุณนะคะ ทางโรงแรมต้อนรับดีมากเลยค่ะ
น่ากินเนาะ
โอ๊ยหิวน้ำจังเลยอ่ะทำไมยังไม่มี welcome drink มาเสิร์ฟฉันล่ะ
ตุนรีบเอา welcome drink นั้นให้คุณมิ้น
เอาคุณ แต่ว่าผมมาก่อนนะครับ ทำเงินได้ไง
พี่พรคะ อย่าพึ่งเลยค่ะ ให้เขาไปก่อนก็ได้นุชยังไม่หิวน้ำอะค่ะ ให้คุณดาราใหญ่เขาไปก่อนเถอะค่ะ
แหมแหมแหม เป็นลูกค้า VIP นี่มันช่างวิเศษดีจริงๆ ได้รับบริการพิเศษตลอด
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าโรงแรมเนี้ยใช้เกณฑ์อะไรในการจัดระดับของลูกค้าเหรอคะ คือฉันอยากเป็น VIP บ้างอะค่ะ ต้องทำยังไงเหรอคะ
แหม ไม่มีเกณฑ์อะไรหรอกค่ะ ก็ดูแค่การแต่งตัว แล้วก็ความมีชื่อเสียงนะคะ
ตายแล้ว สภาพแต่งตัวแบบเนี้ยเสลยจะเป็นแขก VIP ไม่ก้มมองดูสารรูปตัวเองบ้างเลยอะ แต่งตัวอย่างกับยาจกคิดจะมาสู้กับฉัน โทษทีนะจ๊ะ เรามันคนละระดับกัน ฉันเป็นถึงดารา มีสิทธิพิเศษเหนือกว่าคนอื่น มีชื่อเสียงโด่งดัง ใครๆก็ต้องการฉัน
ใช่ค่ะ ระดับคุณมิ้นแล้วเนี่ยต้อง VIP เท่านั้น
แต่โรงแรมที่ดีเนี่ยควรให้บริการลูกค้าเท่าเทียมกันนะคะ ไม่ใช่แบ่งแยกชนชั้นลูกค้าแบบนี้อ่ะ เพราะว่าลูกค้าทุกคนก็เสียตังค์มาใช้บริการที่โรงแรมเหมือนกันนะ
จะมาเท่าเทียมได้ยังไง ฉันเป็นคนสำคัญ ไม่ได้เป็นคนกระจอกแบบพวกแก ฉันเป็นดาราดัง มาพักที่ไหนแล้วถ่ายรูปลงเนี่ย ก็มีแต่คนตามมาเยอะแยะ แล้วพวกแกล่ะ มาพักโรงแรมแล้วได้อะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โรงแรมก็ควรดูแลฉันเป็นพิเศษ ก็ถูกแล้ว
ใช่ค่ะ คุณมิ้นพูดถูก ฉันต้องขอบคุณคุณมิ้นมากเลยนะคะ ฉันขอให้คุณมิ้นลงรีวิวหลาย ๆ รูปเลยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ รายการห้องพักของเรา ไม่ทราบว่าคุณมิ้นจะพักห้องไหนคะ
ดูสินุช แซงคิวเอลอ่ะ
ฉันขอห้องที่แพงที่สุดในโรงแรมนี้ค่ะ
ถ้าห้องที่แพงที่สุดก็ต้องเป็นห้อง Sea View Suite อะค่ะ ห้องนี้กว้าง วิวสวย เหมาะกับคุณมิ้นสุด ๆ เลยค่ะ ฮะ ห้อง Sea View Suite เต็มเหรอ แล้วแขกคนนั้นเช็คอินยัง ถ้ายังเนี่ยให้ย้ายห้องเลย ห้องนี้ฉันจะให้คุณมิ้น
ฮะ ว่าไง สรุปฉันได้ห้องไหนเนี่ย
ได้ค่ะได้แต่รอแป๊บนึงนะคะ
แกไปไหนก็ไป
คุณคะ ฉันขอให้คุณย้ายไปห้องที่ถูกกว่านี้ได้ไหมคะ คือ ห้องที่คุณจองมาเนี่ยมันเหลือห้องเดียวแล้วคุณมินต้องการจะพักห้องนี้ค่ะ
ตลกแล้ว ผมจองห้องนี้มา ผมก็จะพักห้องที่ผมจอง ผมไม่ย้าย
ย้ายเถอะนะคะ งั้นเดี๋ยวทางโรงแรมจะมอบส่วนลดให้ค่ะ
ไม่ ผมไม่ย้าย
อ๋อนี่จะฉวยโอกาสนะสิ นี่ขนาดให้ส่วนลดแล้วยังไม่ยอมอีก อยากได้ส่วนลดอย่างอื่นอีกใช่ไหม ได้ อยากได้อะไรบอกมาเลย
พวกเราไม่ได้อยากได้อะไรหรอกค่ะ เราแค่ต้องการความถูกต้องเพราะเราให้ลูกค้าคนอื่นเนี่ยแซงคิวมาหลายทีแล้ว แต่เรื่องห้องเนี่ยพวกฉันยอมไม่ได้จริงๆค่ะ พวกเราจองห้องนี้มาล่วงหน้าตั้งหลายเดือนแล้ว อยู่ๆจะมายกให้คนอื่นน่ะ ฉันไม่ยอมหรอกนะคะ
คุณมิ้นคะ คือ เปลี่ยนห้องได้ไหมคะคือมีห้องอื่นที่วิวสวยๆอีกนะคะแต่ว่าอาจจะเล็กลงมาหน่อยอะค่ะ
ไม่ ฉันต้องการพักห้องนั้น ไม่ว่าจะยังไง ฉันก็จะเอาห้องนั้น
งั้น คุณมินช่วยไปคุยกับคุณสองคนนั้นเองได้ไหมคะคือเมื่อกี้ฉันคุยแล้วเขาไม่ยอมอะค่ะ
นี่คุณ ทำไมไม่ยกห้องนั้นให้พวกเราอ่ะ หัดมีน้ำใจซะบ้าง
ไม่ครับ ผมจองห้องนี้มา ผมก็มีสิทธิ์ที่จะนอนห้องนี้ครับ
สภาพอย่างพวกแกเนี่ย จะพักห้องพักดีๆไปทำไม ไร้ประโยชน์สุดๆ หรือว่าถ้าเกิดพวกแกสองคนอยากจะทำคอนเทนต์รีวิวห้องพักสุดหรูเนี่ย ฉันว่าโรงแรมน่าจะเจ๊งก่อนนะ โอ๊ย ดูจากสภาพพวกแกสองคนเนี่ย เหมือนถ่ายติดวิญญาณนะ เหมือนผีเร่ร่อนเลย
จริง ไม่เหมือนมิ้น รีวิวอะไรก็มีคนอยากจะติดตาม วิวแพงๆเนี่ยก็ต้องเหมาะกับคนแพงๆอย่างมิ้น ไม่เหมือนพวกแกสภาพยาจก
นี่เหรอครับ ที่บอกว่าดูดี ดูแพง การกระทำของคุณเนี่ยมันโคตรจะต่ำเลย แล้วก็ถูกมากๆด้วย ผมอยากรู้จริงๆว่าในสมองของพวกคุณเนี่ย มันมีแต่ขี้เลื่อยหรือเปล่า ถึงคิดได้แค่
ถึงพวกฉันจะแต่งตัวไม่แพงเนี่ย แต่ฉันก็ไม่ยอมแลกห้องกับพวกคุณหรอกนะคะ เพราะว่าฉันจองมาแล้ว
นี่คุณ ถ้าฉันไม่ได้ห้องนั้น ฉันจะทำให้คุณโดนไล่ออก
นี่ พวกคุณแต่งตัวมาแบบเนี้ยทำให้โรงแรมดูต่ำนะ ฉันว่าพวกคุณย้ายโรงแรมเถอะ
ฉันไม่คิดเลยนะคะว่าผู้จัดการโรงแรมหรูขนาดเนี้ยจะมีทัศนคติต่ำ คุณจบมาจากไหนเหรอคะจบหลักสูตรอะไร เขาไม่ได้สอนเรื่องมารยาทการบริการลูกค้าหรอคะเอ๊ะหรือว่าเขาสอนแล้วแต่ว่าคุณทำไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสันดานตัวคุณละคะ
นี่คุณด่าฉันทำไม
<laughs> แบบนี้เนี่ยสงสารทางโรงแรมนะคะที่มีพนักงานแบบเนี้ยแล้วก็สงสารทางเจ้าของโรงแรมด้วยอะค่ะ
ฉันแค่ทำตามหน้าที่ คุณมิ้นเป็นดารา ถ้าได้พักที่นี่ โรงแรมมีผลดีนะ
<laughs> หรอคะ งั้นฉันขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณผู้จัดการ คุณไม่ผ่านการทดลองงานของที่นี่ค่ะ
ฮะ ทำไมคุณพูดแบบนี้
นี่คุณนุช ลูกสาวเจ้าของโรงแรมนี้ครับ
ฮะ
ฮะ
ใช่ค่ะพอดีว่าคุณพ่อให้ฉันมาประเมินห้องพักที่โรงแรมนี้ แต่ไม่คิดเลยนะคะขนาดยังไม่เข้าพักเนี่ย ยังเจอผู้จัดการที่นิสัยแย่ๆแบบนี้ก่อน
ฉันขอโทษนะคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันไม่รู้จริงๆนะคะ ฉันเห็นแก่โรงแรมนะคะ ฉันขอโอกาสนะคะ
ไม่ค่ะ ส่วนคุณ คุณอย่าเอาความเป็นดาราดังไปเบ่งที่อื่นอีกนะคะการที่คุณเป็นดาราเนี่ยแสดงว่าคนที่ชมผลงานคุณอยู่เนี่ยเป็นผู้มีพระคุณกับคุณนะคะ คุณควรทำตัวให้คนเหล่านั้นสรรเสริญและยกย่องคุณในทางที่ดีนะคะไม่ใช่ทำตัวแย่ๆ ให้คนอื่นเขาเอาไปนินทากันนะ <laughs> สักวันชื่อเสียงของคุณก็จะดับไปเมื่อนั้นความเป็นดาราของคุณก็จะหมดความหมาย <laughs> การเป็นดาราดังอ่ะมันไม่ยากหรอกนะคะคุณ แค่สร้างข่าวสร้างกระแสขึ้นมานิดเดียวก็ดังแล้วแต่การรักษาความดังต่างหาก ที่ยากอย่างคุณเนี่ยฉันว่าอีกไม่นานก็คงจะดับ เมื่อนั้นเนี่ย คุณก็จะไม่มีชื่อเสียง และความ VIP ของคุณ ก็จะหมดไป <laughs> ฝึกเป็นคนธรรมดาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะฉันขอเตือนคุณด้วยความหวังดี <laughs> ส่วนห้องซีวิวสวีทเนี่ยคุณอยากจะพักก็พักได้นะคะทางโรงแรมเรายินดีต้อนรับ แต่ว่าต้องเป็นวันหลังไม่ใช่วันนี้เพราะวันนี้ฉันจะพักที่นี่ค่ะ ไปค่ะที่รัก
คุณนุชคะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะคุณนุช
เห็นไหมเนี่ยเขาไปแล้วล่ะบอล
เอาเถอะนะ เราพักที่โรงแรมอื่นก็ได้
ไม่เอา
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา